สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้านี่พี่น้องเอ้ย ไปยามเบ็ดกบมาแล้ว พ้อกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง มายามกุ้งเนาะวันนี้ ใส่ที่ดักกุ้งไว้ 11 หลังพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน เฮาสิได้บ่ สิหมานบ่เนาะ ดักไว้ 11 หลัง มาลุ้นนำกัน ใจจดใจจ่ออยู่พี่น้องเอ้ย กุ้งนี่กะ ว่ามันสิมีบ่ ว่าเฮามาดักแต่เก่าก็พอได้กินอยู่เด้ ใส่เจ็ดแปดหลัง มื้อนี้ใส่ 11 ถือว่าหลายสมควรเนาะ 11 หลัง คันถืกก็ โอ้ย พอกินพอก้อย กุ้งฝอย กุ้งตามห้วยอะไรพี่น้อง กุ้งน้อยๆ ตามมาเบิ่งนำกัน เอารถยู้มาใส่ ปลาหลายในห้วยนี่พี่น้อง โอ้ ปลาหลาย บ่รู้ น้ำเปื้อนสนั่น บ่ได้ใส่เบ็ดเหยื่อลอยเด้ คือสิถืก มาเบิ่งหลังแรกซะก่อนพี่น้อง โอ้ ปลาสบ ถืกอยู่บ่เด้ หลังแรกมาลุ้นนำกัน โธ่พี่น้อง ได้อยู่เด้หลังแรกก็ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ หลังแรก บ่หลายปานใด ถือว่าได้อยู่ส่ำนี้ เบิ่งหลังที่สองบัด เข้าอยู่บ่เด้หลังที่สองนี่ คือเงียบอิ่มสิมแท้ หลังนี้บ่เข้าเลยพี่น้องเอ้ย เข้าน้อยเดียวเนาะ บักหอยบ่เข้ามากิน เอ๊ะ หลังนี้เป็นอะไรคือบ่เข้า เข้าก็ใส่ปลาไว้นี่เลย ใส่ปลาไว้มันบ่เข้าเด้ หลังนี้บ่เข้า มันแต่ได้อย่างใดคือบ่เข้าเนาะ หลังนี้เพิ่นเข้าทั้งกุ้งทั้งปลา ปลาขาว ปลาซิว ไปต่อ มาเบิ่งอีกสองหลังพี่น้องเอ้ย ทางนี้ สิเข้าอยู่บ่สองหลัง เข้ามากินอยู่บ่เนาะ แนวใด เบิ่งก่อน ลุ้นนำกันพี่น้อง โอ้ ปลาขาวปลาซิวพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้ปลาขาวดอกงิ้ว ปลาขาวหลายกว่า หลังนี้ก็เข้าอยู่พี่น้อง อีหลังนี้เข้าอยู่บ่ ปลาขาวเข้าหลายเด้ หลังนี้เป็นจั่งใดเนาะ หลังนี้บ่เข้าแหม คือบ่เข้า ส่งเข้าไปแต่เข้าอยู่ก็บ่เข้าเนาะ ยังคือเก่าพี่น้อง บ่เข้าแหม เข้าหลังหนึ่ง บ่เข้าหลังหนึ่ง อันนี้มีแต่ปลาขาวเลยพี่น้อง โอ้ กุ้งบ่ค่อยมี มีแต่ปลาขาวส่วนหลาย ได้ปลาขาวมา มาลงเบิ่งอีกพี่น้อง หลัง สองหลังเลยนี่ สิถืกอยู่บ่ สิเข้าอยู่บ่ คือบ่เข้าเนาะ เบิ่ง หลังนี้บ่เข้า หลังนี้ก็ยัง อาหารยังหลาย แต่ว่าหลังนี้คือสิเข้าอยู่ โอ้ย พี่น้อง บ่อยากล่มก็ล่มคือเก่า เข้าแต่ปลาขาวเท่านั้นพี่น้อง กับกุ้งแหน่อยู่ เออ เข้าอยู่ เอาบ่หลายปานใด ตกห้วยคือเก่า เบิ่งหลังนี้ก่อน หลังนี้คือสิบ่เข้าเลย ปลาขาวน้อย กุ้งน้อยหนึ่ง อ่ะ สิเอาใบตองบ่เอาขึ้น ถืกอยู่ได้หลังนี่กะ คือใส่ในวังเดียวนั่น เข้าหลังหนึ่ง เข้าหลังหนึ่ง ตกขี้ตมพี่น้อง หอยก็ยังเข้า เหลือห้าหลังพี่น้องเอ้ย ใส่บ่ได้แน่ เบิ่งก่อน <coughs> โอ้ ปลาบ่อนหลายเนาะ ทางนี้เป็นไดเด้ คือหัวอาหารยังฟูลง เข้าน้อยเดียว เข้าน้อยหนึ่งหน่อย เข้าน้อยเสียบไว้คือเก่า เข้าน้อย ดักไว้ในไสน้อบัดนี้ ลืมมาหม่องดักกุ้ง นี่นี่บ่ ปลาขาว มีแต่ปลาขาวพี่น้อง ข้างหลังก็บ่เข้าซ้ำ เบิ่งดู หลังนี้เป็นได หลังนี้ก็บ่เข้า เข้าก็บ่หลาย ปลาขาว เป็นแนวใดเนาะ กุ้งบ่ค่อยมีบ่ บ่อยากถืกปานใดนะ หลังนี้เข้าทำโตแล้ว ว่าอยากกินก้อยกุ้ง <laughs> บ่คือคิดเลยพี่น้อง เป็นคือคิดเลย ได้แต่ปลาขาวพอได้นั่นอยู่ปลาขาว ว่ากุ้งมันติมันบ่ได้ ปลาขาวพี่น้อง เอากะปูเข้าไป ถืกปลาขาวหลายกว่าพี่น้อง กุ้งยังบ่ถืก ยามหนาวๆ พู้นแหละ เบิ่งกุ้งสิอันนั้นแน่ หลายถืกแต่ปลาขาว ปลาขาวได้หลายเด้ ก็มี นี่ ถือว่าพอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย ปลาขาว ไปเอาะเนาะ ไปอันนั้น เอิ้นว่าขั่ว ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ว่าได้บ่เบิดคู่หลังหั้นนะ ปะไว้อยู่สอง สาม สี่หลัง ห้าหลังพู้นเด้นี่ ปะไว้อยู่ห้าหลังพี่น้องเอ้ย
กลับขึ้นมาแล้วพี่น้องแต่ห้วย
ซุมมันบ่ถืกก็ห้าหลัง บ่ถืกเลย
บ่ถืกเลยห้าหลัง
ปักไว้หั่นอีก
ปักไว้คือเก่า มื้อแลงสิไปใส่ต่อบ่นี่
บ่นะ เดี๋ยวสิไปยามตัวนั้น มื้ออื่นเช้าสิไปยามตัวนั้น
กุ้ง
ปลาขาว อยู่ มาดักกุ้ง ไปได้ปลาขาว
อ้าว บักดุก บักอีปุ้ยมันกินเบ็ดได้เลย ดึงออกให้มันแน่น่ะ
บักโดนะ กินเบ็ดเลย เบ็ดกอแล้วบ่น่ะ
นั่นเบ็ดกอแล้ว พอแล้วเอาออกให้
พอจังขาดไป ตายโลด พอหาเบ็ดบ่เห็น เอาดูเบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
อย่าลูก
อย่าตายเลยลูก
เบิ่ง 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 โดเบิ่ง
เอาดู เอาลง ลง ลง ลง
นอนลง นอนลง
ขาดจะพอไปคบกบเป็น
ไปคบกบเลย ปักปากมา
ก่อน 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 อ๋อ สิเฮ็ดให้ สิปลดให้มา
แพง สั่งโดสั่ง
บ่ได้ดอกขนาด
พอดาวแพงเลย เอาออกให้นะ
พ่อเบ็ดจังขาดไป ได้กบไปนำ โอ้ย
มันได้อยู่
มันน่ะคาบกบไป มันเบ็ดติดปาก บ่ บ่ บ่
โด โด พระเจ้าแพงโด อย่าเฮ็ดนะ อย่าเฮ็ดนะ
ออกเด้อหน่อยเด้อ ไป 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 เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
มันอยู่ไหน ผู้ใด ผู้
โด โด บ่ บ่
ไม่โดนเด็กช่อย
ให้เบิ่ง มา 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 เบิ่งให้ มา มา มา
อยู่ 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 มันจะฆ่าคอแล้ว
โด
โด
ตายแล้ว
มันเจ็บนะโด
ปะ แล้วบอกว่าอย่าไปเฮ็ด อย่าไปเฮ็ด มันเจ็บ
ปักอยู่ในหูจังนี่
อยู่ในเหงือก อยู่ในคลิปอะ มันก็
เออ ให้ผู้เจ้าเฮ็ดให้ลูก
คันตายไปนี่ไล่ไก่ก็บ่ได้แล้ว
ปะ ปะ ปะ
เออ ให้เนอะได้ไหล
โด โด โด
มันบ่ได้ปักลิ้นติ
บ่ ปักที่ปากมัน
เฮ็ดได้ปะ
อยู่ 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 ไอ้น้องก็อยากช่วยเบิ่ง
ตีมันโลดนะ
เบิ่งก่อนนะ
แพงโด
โด
โด โด โด โด
ผู้เจ้าแพง ผู้เจ้าแพง
เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
ถ้าบ่แพงสิไปเอาออกให้จังได๋
โด โด บ่ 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 โด โด บ่ โด โด
โด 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 โด
เจ็บเด้
โด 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 แป๊บเดียวลูก แป๊บเดียว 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 แป๊บเดียวลูก แป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียว
อ้าว บักเบ็ดขาด
โอ้ย ไปหาคบ คบนั่นแหละ เด้อ เด้อมา ไปเดียวเด้อ ไปเดียวเด้อ เอา
โอ้ย มันก็สิ
เอา เอา
ตามันก็สิไกล
เอา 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 เอา
แป๊บเดียวลูก โด
ถ้าบ่มีบักโดนี่ เฮาก็จะเหงาเลย
<laughs>
บ่มีหยังไล่ไก่เขาเด้
เออ แม่นแหละ
ซุมนี้ก็บ่ไล่ไก่เขา
ไอ้ซุมนี้บ่ได้ไปตา จะได้ไปตาเอา มีแต่บักโดตัวเดียวนี่
บ่ บ่ บ่
สิออกแล้วโด สิออกแล้วโด
โด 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 บ่ บ่ โด บ่
โด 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 ใจเย็นลูก ใจเย็น
ได้แล้ว
มันบ่หายบ่ โอ้ มันน่าสิเจ็บ พอได้ขั่ว พอได้ก้อยอยู่ พอได้กินไป
อย่าไปขบเสือกอ้าย มันสิเกาะปากอ้ายเบิ่ง
หมอนี่พอดี
หมอนี่ก็ขี้ดื้อ พาขบเสือกเข้าบ้าน แต่พอเบ็ดหายขาดไปเป็นปุยเบ็ด โอ้ย
มันได้มาหาอยู่กบอะ
กบตาย กบเอาไปเดิน เบ็ดขาดไปเลย
มันไปก่อนอีก
ไปก่อนคู่หลัง โอ้ กบไปกลางคืนกับเพิ่นนั่นแหละ ไปฮอดแล้วมาตื่นเพิ่นนั้นก็ขาดไป
บัดนี้บ่ต้องเอามันไป ไล่มันมาเด้อนี่
มันไปฮอดก่อน
มันไปเร็ว
แต่ว่าไปกินเบ็ด มันบ่มีครีมหนีบเนาะ
บ่มีแหละ ครีม
ถ้าสิดึงขวดออกก็ยังบ่เจ็บดอก
มันต้องจับหมากเบ็ดแล้วก็ปลดอันนี้เนาะ คือปลดกบนี่บ่
กบมันผัดนั่นนี่มันผัดหยาบกว่ากบเด้อบัด
เหงือกเพิ่นเหงือกอันนั้นเนาะ คือปักศพพอแล้วเนาะ ปักศพ <laughs> ปักปาก
ปักอันนี้แหละ
แต่ตัวใหญ่ๆ ถอดมันดูน้องเนย มันขี้เหล็ก
เปิดกูล้างนะ โอ้ย แต่ละ
คอยหมุนลูก คอยหมุน เสียนเสียนออก
พี่ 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 ดึงมาพี่ จะไปดึงกลับหลังได้ โอ้ย
<laughs> นี่
เทลงในกระปูได้
เก็บออกก่อน กุ้งนะเนาะ
ต้องยามหนาวพวกมันสิเข้าหลาย น้ำบกๆลงแน่
เต้นออกเลย
เอาไว้ นี่เอา
ไม่เห็นว่าเป็น ก็
เด้อ อันนี้เด้อ
เพื่อเขาเอามันสิกินยังไงมัน
กินอะไรคือเก่ามันหั่นแหละ
เก็บเบ็ดคมมาเนี่ย
เอาผดปล่อย ไปเอากุ้งลงหา ไปเอาขึ้นนี่ ลืมเลยเนาะ กุ้งขี้เหล็กตัวเดียวนี่เอาบ่
กระปุกกระแปะเลย
ปลาขาว มีแต่ปลาขาวงามๆเนาะ ปลาขาวดอกงิ้ว งามสวยอยู่พี่น้อง
สูงห้าโต๊ะ
ได้แค่หกลัง ขนมเขาเบิดเก่าแล้วบักหลายๆ ครับ เขาเบิด 11
น้องเนยว่าเข่งโซโล่ให้น้องเนยแน่ ตก
ยามหมู่สิเข่งให้ไปขี่ไปทางอื่น
ขี่ลงเถียงพู้นแหละ
ขี่ลงเถียงไปจ่ออยู่เถียงอีกได้ พยามหมู่ว่าง ยามหมู่บ่ว่างกันมาคุ้มแล้ว เอากระแจมาไป เข่งให้ไป
แจจะแบบใด
จะเลือก
จะเลื่อนไม่ใช่
ขาว
นี่พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศในเพียงส่ำนี้เด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ สบายดี